คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนอีกแล้วครับผมปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้จอดอยู่ที่แยกนางรอง ปรากฏฮะจอดอยู่ดีๆ หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ขัดลำกล้องฮะชักปืนขึ้นลำเลย คนที่เขาจอดรถอยู่ด้านหลังเขาก็ตกใจสิฮะอ้าวพี่อยู่ดีพี่จะเอาปืนมายิงใครหรือเปล่ากลางแยกนางรองที่บุรีรัมย์เลยอ่ะลองไปดูเหตุการณ์ก่อนฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้ฮะจอดรถที่สี่แยกไฟแดงตรงแยกนางรองนะฮะรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยแหละแล้วจู่ๆผู้ชายคนนี้ชักปืนออกมาขึ้นลำฮะเจ้าของคลิปคือรถที่ตามหลังมาเขาก็ตกใจสิฮะอ้าวพี่ทำไมพี่อยู่ดีมาขัดลำกล้องมาชักปืนขึ้นลำอยู่ตรงแยกตรงเนี้ย ยิงป้งปังขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วเจ้าของคลิปเขาก็บอกเลยบอกว่าผมขับรถตามหลังมาผมกลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัยก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ฮะแล้วตัดสินใจไปโพสต์ในเพจนางรองบ้านเอ่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปแน่นอนฮะการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะผิดกฎหมายอยู่แล้วตำรวจชุดสืบสวนสภ.นางรองก็ไปติดตามเลยครับคุณผู้ชมฮะจากคลิปนี้แหละจนสุดท้ายตามตัวได้ฮะคนที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วชักปืนขึ้นลำชื่อว่านายกบินอายุ 45 ปีครับเป็นชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะครับและทีนี้พอถามว่าเอ๊ะ หนุ่มปืนเนี่ยมันปืนจริงปืนปลอม
อ๋อ
ปรากฏฮะคุณผู้ชมฮะ ตัวนายกบินบอกว่าปืนที่ผมชักขึ้นน่ะมันปืนปลอม
อ้าว
เอาละครับและตำรวจก็เลยต้องถามต่อว่าอ้าวแล้ว อยู่ดีๆชักปืนทำไมอ่ะจะกลับบ้านกลับช่องเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ากำลังจะขี่รถกลับบ้านพักเหลือบไปเห็นปืนหล่นอยู่ก็เลยเก็บขึ้นมาแล้วลองกระชากดูว่ามันเป็นปืนจริงไหม
อืม
จริงๆก็ไม่ควรนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะเราไม่รู้ว่าปืนนั้นน่ะ
มันมีกระสุนหรือเปล่าเกิดลั่นตุ้มตามขึ้นมานะคะ
มันมีกระสุนหรือเปล่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ครับหลังจากรู้ว่าเป็นปืนบีบีกัน
อืม
ก็เลยเอาปืนมันเหน็บไว้ที่เอวยืนยันเลยนะไม่ได้คิดจะไปข่มขู่ใครแล้วก็บอกว่าเอาจริงๆอ้างเลยบอกว่าเนี่ยแหมคุณตำรวจเนี่ยมารวบตัวผมพอดีจริงๆอ่ะผมจะเอาปืนมาคืนมามอบให้กับคุณตำรวจอยู่แล้ว
ค่ะ
ลองไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุครับ
ผมเก็บนี่ผมก็ผมเป็นปืนจริงใช่ไหมครับผมก็ชักดูตามคลิปเลยครับผมก็ชักดูผมเป็นปืนจริงไงนี่เป็นปืนปลอมผม ผมมีอะไรหรอวะผมก็เลยเก็บคืน
เอาแล้วถ้าเป็นปืนจริงอะตอนนั้นน่ะ
โอ้ผมไม่เก็บไปหรอก
กลัวเหรอ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเป็นปืนบีบีกันเป็นปืนปลอมก็จริงเนี่ยนะครับแต่ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวแล้วเจ้าตัวเนี่ยไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับรวมทั้งเมื่อเป่าวัดแอลกอฮอล์พบว่าขึ้น 22 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หลายคนก็งงเอ๊ะฉันจำได้ว่าปกติเวลาฉันดูข่าวหรือเวลาที่ตำรวจเขาตรวจวัดแอลกอฮอล์
อืม
มันต้อง 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คุณผู้ชมฮะกฎหมายใหม่ฮะถือว่าเมาสุราแล้วนะฮะเกิน
ค่ะ
20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถือว่ามีความผิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวไม่มีใบขับขี่ให้ความรู้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันคือ50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือระดับปกติ
ค่ะ
แต่20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงหมายความว่ามันจะมีเงื่อนไขต่อไปนี้ฮะก็คือคนที่มีใบขับขี่ชั่วคราวเช่นมือใหม่ใบอนุญาตขับขี่เนี่ยยังไม่ถึง2ปี
ค่ะ
อย่างกรณีพี่กบินไม่มีใบขับขี่อ่ะ
นั่น
เข้าข่ายเลยฮะและบุคคลที่โดนพักหรือเพิกถอนใบขับขี่ถ้าคุณอยู่ในกรณีนี้แล้วมีแค่20มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ปุ๊บถือว่าเมาแล้วขับทันทีแต่ยัง50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คือระดับปกตินะฮะดังนั้นพี่กบินโดนไปเลยฮะ3ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวไม่มีใบขับขี่และเมาแล้วขับนะฮะ
โดนค่ะ แต่อย่างที่เตือนกันเลยนะคะก็คือแค่ดื่มก็ไม่ขับอันนี้ปลอดภัยดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยกว่าจะเมาไม่เมาคุณตรวจบางที
นี่
limit ของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนบอกขวดเดียวบางคน3ขวด
ถูกต้อง
มันเพื่อความชัวร์ถ้าดื่มก็ไม่ต้องขับเลยนะคะ
ใช่ ดื่มไม่ขับเลยดีกว่านี่ตามป้ายของสสสเขาเลยนะฮะ
และอย่าเอาเหล้าไปให้ใครเป็นของขวัญมันเท่ากับแช่งนะคะ